ก็ดูของพ่อหนูสิ
คิริก เอา
อันนี้ของหนูเป็นไข่เจียวนะคะ ไปดูดิของหนูเป็นไข่เจียว
เอากิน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 จะกินหมดหรือกินไม่หมดไม่รู้
เมื่อกี้นี่อยู่เลยดังเอิกเลย
อะไร
วินี่ไงทหารเห็นไหมล่ะทหาร พ่อน้องเค้กเป็นทหารแล้วก็เป็นตำรวจจับคนบ้าได้คนหนึ่ง นอกจากนั้นมันตู้อะไรนั่นตู้เล็กๆอะ
เอาละ
ที่มันอยู่ข้างบนฟ้า
เริ่มแล้วเริ่มจะไม่อยากกินข้าวแล้ว
ไอ้แกะยาก แกะให้หน่อยพ่อจ๋าทำไม่เป็นอ่ะ
บสะจังเลย เอา เอาเร็วเร็ว เอาเร็ว เอา กินไป
กินข้าวไม่หมดแน่นะ
กินให้หมดถ้ากินไม่หมดไม่ต้องขึ้นไปข้างบน
เรากินไม่หมด
ทำอะไรงั้น
ฟิล์ม
มันจะฟินอะไรปะนั้น เหมือนคนบอด เหมือนคนบ้าเลยนะลูก
เอ้า ใช้เอ็กซ์เรื่องดีค่ะ หัวขาพาด
ตั้งใจกินข้าวให้ดี ไม่มีเวลานะจะขึ้นไปทำงานต่อลูกใช่ไหม เพราะไม่มีเวลาเล่นหนูนะ รีบกินรีบไปหาเล่น
อ้าว
เข้าใจไหม
เข้าใจ
เดี๋ยวป้าไปก่อนเดี๋ยว
อืม
อืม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  กินข้าวมีผู้ดีหรอก
ก็หมดก็หมดแล้ว เย้ไม่ได้ ขอให้มันเข้าเลยโอเค มือเหนียวอ่ะ อยากกินน้ำอ่ะ เมื่อกี้นี้สำลักน้ำน้ำเข้าคอ เคย ทำไม ทำไมถึงลุงตู่เหมือนคนบ้าจริงๆ พ่อพ่อจ๋าทำไมถึงลุงตู่เป็นคนบ้า พ่อพ่อจ๋าทำไมถึงลุงตู่เป็นคนบ้า
รีบกินลูกรีบกินข้าวกินข้าวไม่ได้มาถาม
หนู ทำหนูกินไม่หมดเลย
ทีหลังไม่หิวอย่าสั่งเข้าใจไหม
นะ
ถ้าไม่หิวอย่าอย่าสั่งข้าวมาเด็ดขาด
ข้าวหก
แล้วหิวไหม ถ้าหิวก็ต้องสั่งมาแล้วต้องกินให้หมด นั่งกินดีๆอย่ามัวเล่นตั้งใจกินข้าว เร็ว
ไม่ช่วย
อย่าเล่นอย่าเล่น ตั้งใจกินข้าวลูก ตั้งใจกินข้าวหนึ่ง จะไปก่อนนะจะบอกให้ เคี้ยวสิครับเดี๋ยวไปอม
หนูกินไม่หมดนะ
น้ำปลา เฮ้ย น้ำปลา อืม อืมน้ำปลาหายาก ไม่ได้ซื้อไว้ มีแต่เปรียวชั้นสิบเนี่ย ใส่ซอสคือว่า <laughs> เร็วๆกินให้มันได้ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
นั่นนะครึ่งหนึ่งน่ะครึ่งหนึ่งของห่อข้าวน่ะ
ต้องชอบจานเลยขอเอาแค่นี้
กินเร็วๆนั่นแหละห้าคำแล้วครึ่งหนึ่งนั่นแหละ
ชอบจานเลยขอเอาแค่นี้ เดี๋ยวจะนับให้ หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าหนูจะนับไปด้วยเพราะว่า นับด้วย กินเข้าไปนับด้วย ถ้าเหลือสาม พ่อพ่อจ๋าพ่อพ่อจ๋าตัดครึ่งให้หน่อย ตัดไม่เป็นตัด
ก็นี่ไงที่เขามากินเนี่ยกินเนี่ย
อืม
เออ ตักเข้าปากเลย
อื
เออนั่น
ม พูดว่าหนึ่งก็เป็นหนึ่งหนึ่งใช่ไหม
อืม
ถ้าเป็นสามก็เป็นศูนย์ถ้าเป็นห้าก็เป็นห้าถ้าเป็น หนึ่งสองสาม สี่ห้า เฮ้ย ฉันไม่หาจะเพราะว่าฉันกระดูกกระตัก แล้ว
หิวหลายกินมาเบิด อีกสี่คำ อีกสี่ ตัก
จะไปเดิม
นี่ดิ
เอ็มมิว อืม อืม อืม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 ไม่ได้
อืม
ตื่น
อย่าเล่นอย่าเล่น
ตื่น เห็นไหมเนี่ยหนังยาง
เอาตักเอาเร็วๆ เอา อันนี้ให้แล้ว เร็ว
จะไม่เสียงดังนะ แต่ที่จริงตัวไม่ได้เสียงดังเป็นอย่างนี้ปุด จึง เคยดูเคยดูการ์ตูนแบบขี้แล้วแล้วถ้าลงไปบนฟ้าไหม เราขี้ปู ป
เป็นอะไรมากกูว่าเนี่ย กินข้าว
เลยค่ะเนี่ย
เวลากินข้าวเขาห้ามคุยเข้าใจ รีบกินรีบนั่นแล้วค่อยมาคุยทีหลังเข้าใจไหมคะ เห็นไหมเวลาเขากินข้าวค่อยกิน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 ไม่ใช่คุย ต้องตั้งใจกินกินข้าวแล้วก็ค่อยไปล้างมือแล้วก็ค่อยคุย เนี่ยผมติดข้าวแล้วนั่น ดูอะไรเล่นอะไรเนี่ย
เรื่องนี้
เอากินสิคออยู่นั่นเนี่ยแต่ไม่งั้นขึ้นไปตั้งนานแล้วเนี่ย
อืมแล้ว
อิ่มอะไร อีกสามคำ เคี้ยวนั่นทั้งหมดอีกสามคำ เห็นไหมตักไว้ชิ้นๆอ่ะตัวชิ้นๆอ่ะ ทำไว้แล้วหนึ่งสามเอาข้าวด้วย กินข้าวอิ่มแล้วค่อยไปเล่นมันจึงจะดีเดี๋ยวไม่มีแรงเล่น เร็วๆป่านนี้เขา จะคอยแล้วนี่ อืมเคี้ยวๆเลย เออเนี่ยกลืนเข้าไป
หนูจะหนูจะลองนับหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ สี่นิ้วอ่ะ คุณต้องยืน พ่อพ่อจ๋า ถ้าเข้าใจหนูกิน หนูกิน หนูกิน จะนับให้ดูหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าคำ
แล้วอีกสองคำ
หนูกำลังหมดอ่ะ
เดี๋ยวเร็ว โอ้โหนี่
ว่าเมื่อกี้ไม่กินมาม่า
แต่ถ้าแต่ถ้าช่วยหนูกินด้วยนะ
อีกสองคำเราจะช่วยกิน
แล้วหนูก็จะเอาของไปล้าง แต่ว่าเขาไม่ได้เอาเอาเอาแผ่นตัวนี้ไปติดตรงนี้เลยเพราะว่ามันจิก ก็ไม่ได้เอาอะไรนะ
เร็วๆอีกสองคำ
สองคำ
ข้าวด้วยตักข้าวเต็มช้อนเลยอย่าข้าวน้อยข้าวน้อยยังเป็นพยาธิ กินคำนี้หมดอีกคำหนึ่ง นั่นแหละชิ้นหนึ่งอีกไหมเหลืออยู่ชิ้นหนึ่งเออน่ะชิ้นนั้นแหละกับข้าวอีกคำหนึ่งก็จบแล้วพอแล้วไม่ให้กินอีกแล้ว อย่าเพิ่งข้าวกินคาในปากให้หมดก่อน ข้าวอีกนิดนึงตักข้าวใส่อีกนิดนึง กลับมันเยอะเกินไปเดี๋ยวมันเลี่ยน พอ เดี๋ยวออกมาสิกินให้หมดเออนั่นน่ะ เคี้ยวให้หมดแล้วกินน้ำ
อืม พูดเลย
แล้วก็นั่งขอบคุณข้าวด้วย เข้าใจไหม กินข้าวเสร็จยกมือไหว้ข้าวด้วย จะได้มีแรงต่อไปเข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
เคี้ยวหมดยัง เปิดน้ำไว้ กินน้ำด้วย เปิดน้ำเปิดน้ำ เปิดน้ำ
กระดกเลยนะ
กระดกเลย กินน้ำเยอะ รั่วฟันด้วย อืมกลืนลงไป เออ อ้าวปิดฝาขอบคุณข้าวทำไงขอบคุณข้าวทำไงเหมือนอยู่ที่โรงเรียนอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่
ให้หนูกินข้าว
ที่มีข้าวให้หนูกิน
พี่มีข้าวให้หนูกินพ่อภาพจ๋าไม่กินเนี่ยหนูกินน้ำแล้วหนูก็ทำอย่างนี้
อ่าทำสวยๆเอาทำสวยๆทำสวยๆอืม
แล้วหนูก็ทำ
อืมอ่ะทำสวยๆสิขอบคุณข้าวใหม่
ขอบคุณก้า
พูดด้วย
ขอบคุณค่ะ
ที่
เอาข้าวมาให้หนูกิน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เออ